ต่อไปนะครับแล้วไอ้บัตรเครดิตเนี่ยมันอายุความกี่ปีที่ยกตัวอย่างบัตรเครดิตเพราะว่าอายุความมันสั้นน่ะมันก็เลยมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องคดีขาดอายุความขึ้นมานะครับ บัตรเครดิตเนี่ยก็คือบัตรที่ธนาคารออกให้นะให้เราไปใช้ในการรูดซื้อสินค้า โดยธนาคารจะยอมออกเงินไปก่อน นะแล้วพอบิลถึงกำหนดก็ให้เราจ่ายเงินคืนในภายหลังนะพร้อมดอกเบี้ยนะครับแบบนี้แล้วก็บัตรเครดิตก็สามารถที่จะกดเงินออกมาได้ด้วยนะครับซึ่ง ในกรณีของบัตรเครดิตเนี่ยก็ยุติไปแล้วแหละว่ามันมีอายุความสองปีงั้นอายุความเนี่ยมันสั้นก็ง่ายๆครับ เรื่องการนับอายุความเนี่ยก็ดู วันที่จ่ายครั้งสุดท้ายที่คุณต้องกลับไปค้นอ่ะคือคุณจ่ายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ก็นั่งนับระยะเวลาไปนะครับถ้าเป็นบัตรเครดิตก็สองปีถ้าเกิดคุณกดเงินออกมาจากบัตรเครดิตก็สองปีแต่ถ้าเกิดเป็นบัตรกดเงินสด ต้องดูเรื่องข้อตกลงผ่อนชำระนะถ้ามันมีข้อตกลงผ่อนชำระแบบชัดเจน นะสิบสองงวดสี่สิบแปดงวดหกสิบงวดอะไรพวกเนี้ยอันนี้จะมันจะอายุความห้าปี นับตั้งแต่วันที่คุณชำระครั้งสุดท้าย